รัฐบาลยอมถอยไม่กู้เงินแจกดิจิทัลวอลเล็ตโดยจะใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควบคู่กันนะคะ ด้านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าประชาชนจะได้ใช้เงินหมื่นในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการแถลงข่าวผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตถือเป็นนโยบายที่จะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศและคุณภาพชีวิตของประชาชนซึ่งรัฐบาลได้ใช้ความพยายามสูงสุดฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายจนสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนเพื่อส่งมอบนโยบายให้กับประชาชนโดยยืนยันว่าเป็นไปตามตัวบทกฎหมายทุกประการและเป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดโดยเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะส่งตรงถึงประชาชนภายในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ทั้งนี้การใส่เงินในระบบอย่างทั่วถึงกระจายไปทุกพื้นที่จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจเกิดกิจการและสินค้าที่มากขึ้นเกิดการสร้างอาชีพและการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจและรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบของภาษีซึ่งจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศเพื่อเข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อส่งเสริมให้มีเงินหมุนเวียนในทุกพื้นที่และทุกกลุ่มอาชีพอย่างทั่วถึงเช่นกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มเปราะบางเป็นต้นเพื่อให้ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจและสามารถพึ่งพาตัวเองได้รวมทั้งจะเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีซึ่งจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยจะให้สิทธิ์กับประชาชน ห้าสิบ ล้านคนวงเงิน ห้าแสนล้านบาทและกำหนดให้ใช้จ่ายในวงค้าที่กำหนดคาดว่าจะส่งผลต่อการขยายตัวด้านเศรษฐกิจประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีย้ำว่ารัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและเป็นไปตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัดขณะที่แหล่งที่มาของเงินในโครงการนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังระบุว่าจะพิจารณาวงเงิน ห้าแสนล้านบาทสามารถบริหารจัดการผ่านงบประมาณทั้งหมดโดยเป็นการจัดการงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควบคู่กันไปโดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คือเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทส่วนที่ สอง การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทจะใช้มาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรและส่วนที่ สาม การบริหารจัดการฐานเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งอาจมีการใช้งบกลางเพิ่มเติมหากวงเงินไม่เพียงพอโดยหากรวมทั้ง สาม ส่วนเข้าด้วยกันก็จะได้วงเงิน ห้าแสนล้านบาทพร้อมยืนยันว่าการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกฎหมายวินัยการเงินการคลังและกฎหมายงบประมาณหรือพรบเงินตราพร้อมขออย่ากังวลและยืนยันว่าไม่ได้ใช้เงินสกุลอื่นแต่อย่างใด